เสียงน้ำตกได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะเพื่อนๆดูจะแบบไหนคะเพราะว่ามันทำไมรู้ไหม เพื่อนๆ แดดมันส่องเข้ามาป้าไม่รู้ว่าคลิปมันจะดีไหมเนี่ยอันเนี้ย โอ้โหดูเลยเพื่อนๆจ๋า กึบกึบกึบเลยเก็บอะ ป้าพยายามแขนเสื้อไม่ให้บังนะคะ อุ้ยดูสิคะ ป้าไม่ได้โอเวอร์นะคะ แต่มันป้าเก็บป้าก็ฟินเหมือนกันนะเนี่ย แขนเสื้อป้ายังต้องเก็บแขนเสื้อเลยอะไม่ให้บังอะ มันติดกันแล้วมันกรอบหมดเนี่ย เอามันอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เก็บเริ่มก็หลุดมือนะเนาะ นึบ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 เนี่ยเอาหมดเกลี้ยงเลยเห็นไหม อีกแล้วเพื่อนๆ ขามันใหญ่แต่มันเปราะค่ะ เปราะบางยังไงก็ไม่รู้ เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าป้ามันใกล้เกินไปหรือเปล่า อยากให้ฟินๆนะเนาะ มันสอดใต้ดอกนะคะเนี่ย เอามันทุกอย่างเลยนี่ โอ้โหเพื่อนๆดูเดี๋ยว นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ดูเก็บเห็ดดำไปก่อนนะคะเพราะว่า ยังไม่มีออเดอร์น้องตีค่ะ ก็เตรียมออเดอร์ไว้เหมือนกัน เตรียมว่าเขาจะ สั่งออเดอร์อะไร แต่ป้าก็พยายามหาเวลานะคะ หาเวลาเพราะว่าอาทิตย์หน้าทำงานทั้งอาทิตย์อะ แต่ป้าเข้างานบ่ายป้าก็ขึ้นเขาแต่เช้า ป้าเข้างานเช้า ป้าก็จะว่างช่วงบ่าย นี่ค่ะ เข้างานเช้าก็จะว่างช่วงบ่าย เพราะช่วงบ่ายเลิกงานเที่ยง ก็ขึ้นเขาได้เลย ป้าจะบอกว่าโอ้โหเห็ดป้ามันสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้โห ดูสิคะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันเยอะแท้ๆเลย ดูสิ โอ้โหฟินมากเลยอยากเก็บไหมคะเนี่ย แต่มันก็ชันนะคะนู่นขึ้นไปถึงข้างบนเลยมีเห็ดเหลืองด้วย โอ้ยเห็ดเยอะมากเลย มุมไหนมุมไหนก็มีค่ะ ดูสิคะนู่น เห็ดเหลืองทั้งนั้นเลยเห็ดมันปูเห็ดทักคันทะแลนทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ แต่เขาก็ดอกเล็กดีแท้เลย ดอกเล็กก็เก็บค่ะ นี่ค่ะโอ้ย ดูสิคะเพื่อนๆนู่นน่ะ เยอะไปถึงข้างบนนู่นน่ะเต็มไปหมดเลย โอ้โหเก็บไม่หวัดไม่ไหว เยอะเกิน อันเล็กๆปล่อยป้าก็ไม่เอานะคะไม่ว่ากันนะคะ เอาไปเขาก็ไม่ได้อะไร นี่ค่ะ โอ้ ขึ้นไป ตายขึ้นไป โอ้ย เดี๋ยว แหมจริงๆเลยมดมันกัดนิ้วสติดหนึบเลย น่าจะเป็นมดนะเพราะว่ามันเจ็บจี๊ดๆเป็นมดยังดีอย่าเป็นตัวอะไรนะ ตัวเห็บอ่ะโอ้โห เดี๋ยวนี้กลายเป็นผวา น้องตีบอกว่าฝันว่าเห็บกัด3 ตัวเท่านั้นอ่ะ บอกเออ ฝันก็ยังดีมันไม่เป็นจริง ผวาขนาดนั้นเลยนะคะเนี่ย กลัวเห็บไปกัดลูก บอกที่นอนต้องปัดให้ดีใช่นะ เห็ดเหลืองก็มีนะคะนี่ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละอู้สวย ขาสวยอวบเลยนี่ นี่ค่ะ เขาเก็บเขาไม่เห็น เขาก็คงไม่เก็บทั้งป่าหรอกค่ะนี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตัดขาไปเลย ตัดขาไปเลยค่ะ ใครจะตาดีเก็บทั้งป่าเนาะ ข้างบนก็เห็ดดำเต็มไปหมดเลย ดอกใหญ่ก็เก็บขาใหญ่ โอ้ยตะคริวกิน โอ้ ตะคริวกินน่องประจำเลยค่ะ ตอนนี้กินต้นขาแล้วมันเก่งต้นขา เก่งตรงไหนมันก็จะกินตรงนั้นอะโอ้โห ไม่ไหวเลยป้าเนี่ย เป็นตะคริวแล้วปวดมาก โอ้โห มันเยอะ มันเยอะจน ไม่อยากจะเอาใต้ต้นอันนี้ละ แกะเก็บยาก นี่ค่ะ อยู่สวยอยู่ ดูสิค่ะ นี่ใส่รุ่นแรก ดอกใหญ่ ส่วนมากมันจะยังไม่ค่อยแก่หรอกค่ะ เพราะว่า เห็ดดำเขาเพิ่งจะออก มีแต่ดอกเล็กๆแหละ ดอกแก่ๆก็ไม่ค่อยมี ได้เจอเห็ด หนังไก่ค่ะ มีเห็ดมีหนอนไหมเนาะ ได้อยู่ค่ะ ได้หมดถ้าสดชื่น โอ้ได้ค่ะได้หมดเลย ใส่รวมกันนี่แหละ นี่ตอนคัดนี่แหละโห คัดออกนี่แหละค่ะ นี่ค่ะเยอะ ดอกใหญ่ดีจังเลยขาใหญ่ด้วย ตรงนี้มันอยู่ในมอสไงคะมันก็เลยขาใหญ่ ขาใหญ่แล้วขาเปาะด้วย แม้แดดมันส่องเข้ามาในกล้อง ป้าต้องเอาตัวบังหน่อยค่อยชั่วหน่อย ป้าก็พยายามพัฒนานะคะ อะไรที่ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย อันนี้สิคะ ต้องเก็บให้มันหมดทุกดอกเลยเนี่ย โอ้โหขาใหญ่ดีค่ะ โอ้อย่างเงี้ยน่าเก็บ ชอบค่ะ เต็มถังเร็วเลยค่ะอย่างเงี้ย ดอกเล็กค่ะ นี่ค่ะ ภูเขาสูง ภูเขาสูงชันค่ะ มันชันค่ะเพื่อนๆลำบากหน่อย โอ้ย พอมันชันพอมันเกร็งขาปุ๊บตะคริวก็จะกินละ ไม่ไหวแล้วตรงเนี้ยไปก่อนละ ดูสิคะเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยเห็ด เราก็จะเลือกเอาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เหลือไว้นะคะ เนี่ยเห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ แต่เขายังเล็กอยู่ โอ้โหตัวอีกระจุกนู่นสิต้องเอาแล้วค่ะนู่นอะ ไปกันค่ะตายขึ้นไป ดูก่อนสิคะเพื่อนๆนู่นนะเต็มเลย ดูกระจุกนี้เอาทั้งกระจุกเลย ดูสิคะเพื่อนๆเต็มไปด้วยเห็ดค่ะ เต็มเลยเห็ดทั้งนั้นเลย เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ คุณน่ะคุณน่ะ เห็ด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  แหมเสียงนกนะ ไม่มันเยอะอย่างนี้ก็ไม่รู้นะเห็ดดำเนี่ย เก็บสิคะ มันแดดมันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเนี่ย แดดมันส่องอะ ส่องแล้วมันจะกล้องจะมีปัญหาไหมเนี่ย ก็ เก็บไปก่อน อันไหนไม่ดีก็ตัดทิ้งไป พอดี ช่วงตรงเห็ดเนี่ยแดดมันลงมามันก็เลยสะท้อนเนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ยป้าก็ไม่เข้าใจมัน เห็ดมันก็สวยด้วยไม่เก็บก็ไม่ได้นะ เห็ดมันสวยมัน ก็อยากจะให้ ได้ดูกัน นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะถนนนี้มันมีทางกั้นนี่แหละค่ะเราถึงขับขึ้นมาไม่ได้ ถนนส่วนบุคคลค่ะ เราก็ต้องเดินขึ้นมานะคะ